สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ สไลม์ที่แม่จะมาทำนะ ก็ได้สูตรมาจากน้องชื่อน้องปูเป้นะคะ ชื่อเหมือนแม่เลย ชื่อว่าสไลม์ชีสนะคะ มาเลย ตอนแรกก็คือกาวใสค่ะ หกช้อน หกหรือเปล่าเนี่ย คือแม่ทำไปพูดไปแม่ลืม นับแล้วงงไม่รู้ว่าห้าหรือหก แต่โดยประมาณนะคะ ก็ประมาณนี้นะ ตามด้วยโลชั่นอะไรก็ได้นะคะ สามช้อนค่ะ เดี๋ยวดูนะจะออกมาเป็นชีสกันหรือเปล่า ตามด้วยสบู่ลักส์ค่ะ อันนี้น้องก็บอกมาเลยนะคะว่าเป็นสบู่ลักส์ สบู่ลักส์สามช้อนค่ะ ดูส่วนผสมแล้วน่าจะนุ่มนะเนี่ย จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ใส่สีเหลือง น้องปูเป้บอกว่าชีสก็ต้องสีเหลืองค่ะ อ่ะโอเคค่ะ แม่ใส่ไปสามไว้ เยอะเลยอะ กะใส่สามหยด ลงไปซะห้าหยดได้นะคะ อืม โอ้หอมมากค่ะตอนนี้ อ๋อ จริงๆแม่ว่าใส่ ใส่สีอีกนิดก็ได้นะ เพราะก็ดูยังไม่เข้มเท่าไหร่เนาะ อ่า ใส่สีน้องก็ไม่ได้บอกนะคะว่ากี่หยดนะคะ ก็ลองใส่ดูนะตามความชอบนะ แต่เป็นชีสก็ต้องเหลืองอะเนาะ อู้ รู้สึกว่าฟูค่ะ เพราะว่าฟองของสบู่ใช่ไหม ตีไปเรื่อยๆฟูแล้วค่ะ มาถึงกลีเซอรีนบอแรกซ์ค่ะ หรือว่าก็คือน้ำยาสไลม์นั่นเองของน้องก็บอกว่าใช้กลีเซอรีนบอแรกซ์สูตรเหมือนแม่เลย คือกลีเซอรีนบอแรกซ์หนึ่งส่วนน้ำเปล่าสามส่วนนะคะ ผสมให้เข้ากันก็คือสูตรเดียวกับที่แม่ชอบทำนะ กลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ ก็คือยาป้ายลิ้นเด็กสำหรับป้ายลิ้นเด็กเล็กๆ เพราะฉะนั้นก็จะไม่อันตรายนะคะ ใส่กลีเซอรีนบอแรกซ์ลงไปนะคะ ค่อยๆใส่ทีละนิดนะ เดี๋ยว เดี๋ยวมากเกินเราจะแข็งค่ะ โอ้ย เริ่มเป็นตัวแล้วนะ กลิ่นหอมมากเลยอ่ะ น่าจะหอมมาจากสบู่อะเนาะ น่าจะได้แล้วนะคะ จากนั้นก็เอาขึ้นมานวดค่ะ โห เนื้อเบานุ่มมากค่ะ นี่ เนื้อเบานุ่มมากเลยอะ นวดสักนิดนึงนะคะ ให้เข้ากันเป็นอย่างดีนะ เสร็จแล้วนะคะ สไลม์ชีสนะ สูตรน้องปูเป้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ ลองมาแผ่กันหน่อยนะ นี่ เป็นชีสเยอะมากเลยค่ะ อืม สไลม์ชีสของเรานะ น่ากินเชียว นุ่มด้วยนะคะ ฟูนุ่ม แล้วก็ดูเป็นชีสเนี่ย แม่ก็เตรียมพิซซ่าไว้แล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะต้องเอาสไลม์ชีสของเราเทใส่พิซซ่าค่ะ ขอเทจากถ้วยลงไปนะคะ จะได้สวยๆหน่อยเรียบร้อยค่ะ สไลม์ชีสนะ นี่ มาดูชีสยืดกัน อืม แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้นะคะ ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel นี้นะคะ วันนี้แม่ขอตัวไปจัดการกับพิซซ่าชีสเยิ้มก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะช่วยแชร์ด้วยนะคะ